สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Pixel Box วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่ครับในแบบปากัวกันเอ่ย โอ้โห เป็นช่วงที่นรกมาก อึ๊บอะ เริ่มเกมกันเลยไม่พูดไม่จาอะไรทั้งสิ้น โอเคทุกคน นี่ เป็นยังไง เป็นยังไง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรครับ ผมเกิดมาไงอ่ะผมเกิดได้ไงครับ นี่ครับทุกคนผมจะบอกอะไรนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ข้ามข้ามข้าม โอ้ยเหี้ยสะดุ้งหมดเลย ต่อทุกคนต่อ กูน่าจะกลับไปทำแบบเอาชีวิตรอดเนาะ EP 1แล้วยังไม่ได้ต่อที่2เลย โอ้ รู้สึกเหนื่อยใจแทนตัวเองในอนาคตเหลือเกิน โอเคทุกคนเราจะโดดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคน ใครหายใจวะเฮ้ย ฮะ What the fuck คลิปนี้น่าจะยาวหน่อย แต่ก็ทนดูกันบ้างผมจะไม่ตัดนะครับ คลิปนี้ เพราะมันตัดยาก แล้วผมจะทำแค่หน้าปกคลิปเนาะ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมอาจจะไป ผมจะบอกเลยนะครับ โควิดเนี่ย พี่กับป้าผมไปฉีดมาแล้วเนาะ ก็ถือว่าใครอยากฉีดก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าผมลงคลิปแล้วทุกคนมาดูตอนที่แบบ มันอ่ะเขาเรียกอะไร โควิดจางลงแล้วนิดนึงก็ ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่ฉีดยาแล้วก็เรื่องของคุณนะครับ โอ้ยกูทำได้ไงเนี่ย กูทำได้ไงเนี่ย โหยเอ้ย มันไส้แล้วกัน โอเคทุกคนได้อยู่ได้อยู่ ไม่เป็นไรครับ <laughs> ทุกด่านจะมี save นะครับ ผมยังไม่รู้เลยผมมาแค่ด่านนี้อย่างเดียว จริงๆผมเล่นไปแล้วถึงด่านนี้นะครับแล้วผมก็ตกตายตกตายตกตายเล่นในคอมน่าจะง่ายกว่าเดี๋ยวซื้อคีย์บอร์ดมาเล่นดีกว่าซื้อคีย์บอร์ดมาเล่นดีกว่าทุกคน เห็นพวกยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นเขาทำมันเยอะ มี save ให้กูบ้างไหมวะ <laughs> มี save ให้กูไหมเนี่ย โอ้โหเหี้ยอันตรายว่ะเฮ้ย ว่าแล้วขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้แล้วขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ แต่ต่อไปนี้น่าจะขึ้นไม่ได้แล้วอุ๊บ อุ๊บ โอ้ยเสียวตก อีเสียวตก ฮึบ เฮ้ยเสียวเหลือเกิน ส้นตีนอะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยอ๋อคือตรงนู้น นี่เป็นยังไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคนไม่ยอมเถอะ ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ กำลังพูดเลยสัตว์เอ้ย ก็เมื่อกี้ก็มีคนอยากติดตามเพจหล่อๆอย่างผมอะครับ แม่งเอ้ยอะไรอยู่เนี่ย โถ่ไอ้ เอ้ยโถ่ เอ้ยโหยหาหลัก เอ้ย หืม อ้าวไม่มีอะไรไม่มีอะไร กลัวคุณก็ได้ตัดต่อออกแล้วล่ะ เอ้าเข้าได้แล้ว อ้าว จบแล้วเหรอ5 นาทีเนี่ยนะ โอเคงั้นก็วันคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ6 นาทีที่เหลือสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย